ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายราศีครั้งใหญ่นะครับ ใครเกิด ห้า ราศีต่อไปนี้ ดวงชะตาดี เตรียมตัวรวยครับผม
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งเป็นดาวฝ่ายศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ดาวพฤหัสบดีย้ายในครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้คนที่เกิด ห้า ราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดี เตรียมตัวรวย หาทรัพย์คล่องๆ หาทรัพย์เก่งๆเลยนะครับ ก็หลายราศีก็จะมีโชคลาภเรื่องการทำมาหากิน บางราศีจะเป็นเรื่องงาน บางราศีก็เป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับ ก็ใครที่เกิด ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีและเด่นที่สุดนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคนเกิดราศีไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากไว้นิดนึง ใครที่อยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์นะครับ ดาวครูบาอาจารย์ ดาวฝ่ายศุภเคราะห์ให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ปกติเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ใน ราศีมีนนะครับ ตอนนี้ย้ายมาราศีเมษนะครับ ก็ หนึ่งปีหลังจากนี้คนที่เกิดห้าราศีต่อไปนี้จะดวงดีแบบ พุ่งขึ้นสุดๆเลยนะครับ ก็มีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ เริ่มจากราศีแรกคือคนเกิดราศีมีนเองนะครับ ใครที่เกิดในราศีมีนนะครับ ดวงคุณเนี่ยจาก ดาวพฤหัสเป็นเกษตรนะครับ กลายเป็นกระดุมพระนะครับอ่ะ เราเดินไปหาเงินนะครับ แล้วได้ตำแหน่งนะครับพฤหัสบดีอยู่ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะครับ ก็คนที่เกิดราศีมีนจะหาเงินคล่อง หาเงินเก่ง มีรายได้เข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดในราศีมีนนะครับ แนะนำให้ทำงานประเภทอ่า ค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์นะครับ เพราะว่าค่าแรงคุณจะไม่มีเพดาน ช่วยเสริมให้คนเกิดราศีมีนเนี่ยมีการติดต่องานเข้ามานะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีเงินทองเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ ก็ใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแรกเลยที่การเงินคุณจะดีขึ้นแบบสุดๆนะครับ ราศีที่สองคือคนเกิดราศีเมษครับอ่ะพฤหัสบดีทับลัคน์เนี่ยส่วนใหญ่มีแต่เรื่องดีๆนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายเท่าไหร่นะ ต่อให้เป็นได้ตำแหน่งไม่ดีเนี่ยก็อาจจะดีแต่ไม่สุดนะครับ แต่ว่า มามาอยู่ตรงเนี้ยคือได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าราชาโชคนะครับ ราชาโชคคือคนเกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาจะเข้มแข็งตลอดหนึ่งปีนะครับ ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ มีผู้คนคอยส่งเสริม มีผู้คนคอยชี้นำมีผู้คนคอย ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเสมอนะครับใครเกิดราศีเมษนะครับหนึ่งปีนับจากวันนี้นะครับก็ตั้งใจทำอะไรก็ทำให้สุดหน่อยนะครับเพราะว่าดวงคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเยอะที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเกิดราศีเมษหนึ่งปีนี้คือปีที่ดีมากๆของตัวคุณนะครับก็อย่าปล่อยผ่านไปนะนั่นคือราศีที่สองราศีที่สามนะครับคือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ย พฤหัสบดีเนี่ยโคจรจากภพกัมมะเข้าสู่ภพลาภะเป็นราชาโชคนะครับก็คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนมหึมาเลยนะครับมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูบาอาจารย์นะครับหรือ อ่าคนเฒ่าคนแก่หรือคนสูงอายุนะครับรวมไปถึงหมอหรืออ่า ที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีนะครับใครที่ทำอาชีพเป็นครูนะครับอ่าอยู่ในสายงานของการเรียนการสอนนะครับใครที่ทำงานอยู่ในสายอาชีพของการเป็นหมอหรือวงการแพทย์วงการสาธารณสุขนะครับหรือใครที่เป็นพระนะครับหรืออยู่ในวงการศาสนาวงการกฎหมายต่างๆเนี่ย หนึ่งปีนะครับนับจากวันนี้ดวงชะตาคุณเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะใครเกิดราศีมิถุนเรื่องเงินจะหาเงินเก่งมากๆนะครับทำมาหากินคล่องทำมาหากินรุ่งทำมาหากินแล้วรวยนะครับคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยเด่นทั้งเรื่องการหาเงินแล้วก็โชคลาภครับต่อมาครับราศีที่สี่คือคนเกิดราศีกรกฎนะครับใครที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการงานหนึ่งปีนับจากนี้จะมีผู้ใหญ่ช่วยมีผู้ใหญ่หนุนมีผู้ใหญ่ดังมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่ตลอดนะครับใครเกิดราศีกรกฎเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ต้อง ตั้งใจให้ดีนะครับเพราะว่าโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสที่จะโตเติบโตไวนะครับมีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชูมีคนคอยหนุนหลังและช่วยเหลืออยู่ตลอดนะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับและที่สำคัญคนเกิดราศี กรกฎเนี่ยดวงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานซะเยอะนะปีนี้เน้นเรื่องงานเป็นหลักนะครับเรื่องรักมันผ่านไปแล้วคือพระเสาร์ตอนแรกเนี่ยคือพระเสาร์เป็นเกษตรในราศีกรกฎเนี่ยเขาจะเรียกว่าพินทุบาทนะครับแต่ในเรื่องดีคือเรื่องคู่ครองนะครับแต่ผ่านไปแล้วไม่เป็นไรก็ไปในเรื่องงานแทนก็แล้วกันนะใครเกิดราศีกรกฎเรื่องงานต้อง โฟกัสเรื่องงานแล้วนะครับอ่าเรื่องรักตอนนี้พักละพักรักมาโฟกัสงานดีกว่านะครับต่อมาราศีต่อมาครับคือคนเกิดราศีสิงห์นะครับใครเกิดราศีสิงห์ ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะเด่นจะดังแล้วก็จะรวยนะครับจะดังกว่าคนอื่นๆจะดังกว่าเพื่อนร่วมรุ่นนะครับจะดังกว่าเพื่อนร่วมอาชีพนะที่ที่สำคัญเลยนะครับคนเกิดราศีสิงห์เนี่ย สามารถเก่งแล้วก็ดังได้ด้วยตัวเองนะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาเรื่องชื่อเสียงความเด่นความดังเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกราศีหนึ่งนะครับที่ควรมากๆที่จะ ออกมาทำออนไลน์ในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเรียนการทำ YouTube หรือการทำคอนเทนต์บน Facebook เนี่ยก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ มีคอร์สสอนเรียนอยู่ราคากันเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ห้า ราศีที่ดวงชะตาเด่นๆ แล้วก็มีอีกราศีหนึ่งนะครับ คือแถมให้ก็คือคนเกิดราศีตุล คนเกิดราศีตุลเนี่ย ดวงชะตาอาจจะเด่นในเรื่องของความรักนะครับ แล้วก็เรื่องของการหาหุ้นส่วน แต่เรื่องของความรักเนี่ยผมจะไม่ค่อยเน้นมาก เพราะว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ คนเกิดราศีตุลในปีนี้พฤหัสเล็งรักนะครับพฤหัสเล็งรักคือดีนะครับ แต่มีแต่อยู่นะ แต่บางคนน่ะ คนเข้ามาเยอะมากแต่ไม่เอาเองมันก็ว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการมาถามด้วยว่าทำไมหนูไม่เจอคู่แท้ทำไมหนูไม่เจอคนที่ใช่ เอ้า คนเข้ามาคุณก็ไม่เอาเองนะครับ อย่างนี้คือเขาเรียกว่าดวงมันมาแล้วน้ำมันขึ้นมาแล้ว แต่คุณไม่ตักอ่ะ คุณบอกไม่เอาอ่ะไม่ไม่ตักอ่ะไม่ไม่อยากกินน้ำอ่ะ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีตุลนะเอาเป็นว่าอยู่ที่คุณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนราศีอื่นๆเนี่ยที่ไป เด่นในเรื่องของเงินกับเรื่องของงานน่ะคือมันทายได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะทำงานกับหาเงินกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคนเกิดราศีตุลเนี่ยเรื่องความรักบางคนที่ใส่ใจหรือสนใจอยากมีพร้อมเปิดใจกับใครเนี่ยก็ปีนี้ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหาย แต่ถ้าใครที่ อ่า ไม่ได้เปิดใจเรื่องความรักนะครับ อ่าอาจจะเป็น perfectionist หรือว่าเป็นคนที่ชอบความ perfect เนี่ยก็ แล้วแต่คุณแล้วกัน เพราะว่าผมคงชี้นำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำบุญก็คือทำบุญให้ลงท้ายด้วยเลขห้ากับเลขสิบเก้านะครับคาถาบูชานะครับ ก็พระสัมสัมวิสเทพะสวดสิบเก้าจบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขสวัสดีกันทั่วหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ